นะวันนี้ ความหนาวเย็นก็ยังอยู่ที่ 23 องศา ที่วัดป่าเองก็เย็นนะ วันนี้ก็อยากจะพูดถึง ความเสียใจ ความเสียใจความเศร้าใจเมื่อมีโรคภัย มาเบียดเบียนนะ แล้วก็เกิดความวิตกกังวลเกิดอื่นๆที่มันตามมามันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม ก็เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เพิ่งจะเกิด แล้วมันก็จะเป็นไปอย่างนี้อยู่ <coughs> อีกนาน <coughs> ในสมัยครั้งพระพุทธเจ้าก็ที่เมืองไผ่สาลี เมืองไผ่สาลีนี้คนเป็นโรค อหิวาตกโรคเป็นโรคที่มองหน้ากันก็ติดแล้วนะ ก็ไม่ต่างอะไรกับโควิดที่ปัจจุบันนี้ก็เกรงกลัวว่า แค่มองหน้าหรือสัมผัสกันก็จะติดนะแล้วก็ เฝ้าระวังกัน นั้นไม่มีใครอยากจะติด แต่หลายคนก็กลัว พอกลัวแล้วก็เกิดความกลัวระแวงคนด้วยกัน กระแสนี้เราถูกปลุกมาแล้ว2 ปีนะฮะ เรากลัวว่าให้กลัวโรคแล้วในที่สุดกลัวโรคก็กลัวคน ก็กลัวไปหมดกลัวไปถึงพระถึงโยมถึงอะไร ไปจนถึงคุณหมอไปจนถึงอะไรก็วิตกกังวลกลัวกันไป อันนี้อาตมาว่ามันเป็นการเสียใจมากที่เราทั้งหลาย ไม่นำหลักธรรมที่ต้องมาศึกษากันว่า มันต้องทำใจ แล้วมันก็ต้องเป็นไปอย่างนี้ไปตามกฎของธรรมชาติ <coughs> ไม่มีใครที่จะต้านทานเรื่องสิ่งเหล่านี้ได้โดยไม่ให้มันเป็น เพราะกายนี้เป็นรังแห่งโรคแต่เมื่อเป็นรังแห่งโรคแล้วเราจะทำยังไง แต่กระแสที่น่ากลัวมากที่สุดคือกระแสเมื่อเราบอกว่าเป็นที่เสี่ยงและเป็นที่เป็นโรค อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราก็น่าเสียใจ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจทำให้กิจกรรมทั้งหลาย ในสิ่งดีๆที่จะทำก็เสียหายไปด้วยนะ แล้วก็งานที่จะเดินต่อไปก็เสียหายไปด้วย <coughs> พุทธเจ้าทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อมีโรคภัยเบียดเบียนแล้วย่อมเสียใจเศร้าใจทุกข์ใจระทมใจ ว่าโอ๋หนอโรคนี้ทำไมเกิดกับเรานะ ทำไมเราจึงเป็นโรคอยู่คนเดียวนะ พุทธเจ้าทรง ตรัสเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าภิกษุทั้งหลาย <coughs> แท้จริงโลกนี้ไม่ได้เกิดกับเราคนเดียวแต่เกิดขึ้นกับทุกรูปทุกนาม ที่มีการเกิด สิ่งใดที่มีการเกิดที่นั่นก็มีโรค นะ อันเนี้ยเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้เราก็จะอยู่กับโรค เป็นก็รักษาไป ไม่หายมันก็ตาย มันก็มีเท่านี้ <coughs> แล้ว อาการติดเชื้อมันก็มีแน่นอนอ่ะว่ามันร่างกายมันอ่อนแอก็ถูกติด นะอันมาก็ คิดว่ามันมีนะแล้วก็มันก็มีจริงไม่ใช่มันไม่มีก็เหมือนกับ บุญบาปก็มีนะ อย่างบุญคือความดีความ การให้ทานการปรารถนาดีมันมี นะ บาปมันก็มีนะ แต่หลายคน <coughs> เรามุ่งประเด็นไปที่กลัว เมื่อกลัวแล้วก็ไม่คิดที่จะทำดี หรือไม่ทำแม้แต่การที่จะสงเคราะห์ ด้วยกันนะมันก็จะลำบากเหมือนกัน แต่อาตมาเห็นน้ำใจของพ่อแม่ ของพระเณรนะ เอามาเห็น แล้วก็มาก็เห็นน้ำใจของโยม มี 2-3 ท่าน ก็เป็นห่วงอาตมา รวมไปถึงหมอ ก็เป็นห่วงอาตมาเพราะอาตมาก็ ห่างกับผู้ติดเชื้อก็ประมาณ10 13 14 เมตรนะ มันก็ใกล้ๆกันกุฏิก็ไม่รู้จะเอาท่านไปกักที่ไหน เพราะท่านก็เป็นเหมือนลูกเรานะเกิดที่นี่ บวชที่นี่นะ เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ดูแลรักษาไป แต่เมื่อมันเกิดแล้วมันเป็นแล้วมันต้องหายได้เพราะสภาวะธรรมพุทธเจ้าทรงสอนว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะอามาก็ ทำใจ แล้วก็เข้าใจความหวาดกลัวของญาติโยมญาติโยมก็ กระพือข่าวไปหมดโอ้ตอนนี้เจ้าอาวาสก็ติดโควิดนะ พระเณรก็ติดโควิดนะ มันก็ว่ากันไปนะ แต่อาตมาก็ยังอยู่ได้นะโยมถึงอาจจะ รู้สึกเป็นหวัดเป็นอะไรมาก็ยังปกติอยู่ อาตมาก็มีอยู่อาการมึนๆศีรษะบ้างอาจจะเป็นเพราะมาฉันน้ำมันมะกอก ฉันน้ำมันมะกอกไว้เมื่อวันที่9เราก็มันสวนหลายรอบก็เลยทำให้แข้งขาไม่มีกำลังคือมันหมดแรงเพราะว่า น่าจะเป็นช่วงเราก็อาจจะ มีหวัดตัวนี้ แต่ไม่น่าจะเป็นหวัดโควิดเพราะมาก็เทสเรื่องน้ำลายเรื่องอะไร เทสน้ำลายก็ 2-3 รอบนะก็ไม่มีตอนแรกไม่มี มารอบสองมันมีก็มันขึ้นมาขีดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แต่เขาบอกว่าแหย่จมูกที่ดีแล้วก็ได้ให้คุณหมอมาแหย่จมูกก็ไม่มี แต่นี่เราก็สังเกตอาการของเราว่าอาตมาก็ มัน ก็ยังปกติ ถามว่ามีไข้มากก็ไม่มีนะ หรืออาจจะเป็นเพราะอาตมาสวน อาการสวนล้างลำไส้ก็ไม่มีอาหารหมักหมมก็อาจจะทำให้ ร่างกายก็มีความต้านทานที่ดีนะ อันอาตมาว่าความเสียใจที่มันเกิดขึ้นมันมีอยู่แล้วสำหรับทุกที่ทุกคู่ทุกคน แต่ความเสียใจตัวเนี้ยมันเสียใจเพราะป่วยเพราะไข้ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะทำยังไงเพราะมันเป็นปฏิจจปนธรรมเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้น สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปอย่างเงี้ย เราต้องอยู่ได้ขนาดคุณหมอเขาก็ยังอยู่กับโรค แย่จมูกคนป่วย ทั้งไม่ป่วยมามากมายเขาก็อยู่กับโรคได้ อาตมาเราก็ต้องอยู่กับโรคได้นะ ก็ยิ้มสู้นะมันอาจจะ <coughs> ได้รับผลกระทบอื่นๆก็มันก็ต้องเป็นน่ะ ทำยังไง ความรู้สึกที่ดีๆของคนก็อาจจะหายไปก็เป็นเรื่องธรรมดา ในกาลเวลามันก็จะพิสูจน์เอง ว่าเป็นหรือไม่เป็นใช่ไหม เราก็กักตัวไป10วันนะ ก็จะเห็นผล ถ้ามันเป็นใน10วันมันก็แสดงออกมานะเพราะเชื้อโรคก็มีการฟักตัวการกระทำอะไรทั้งหลายมันก็มีการฟักตัวเหมือนการสั่งสมธรรมะเนี่ยสั่งสมความดีมันก็มีการฟักตัว แต่ความวิตกกังวลเนี่ยญาติโยมทั้งหลาย อามาก็มาดูใจตัวเองว่า มันมีความวิตกกังวลอะไรหรือ นะ อามาก็มาสังเกตดูตัวเองเอ๊ะเราก็จะกลัวอะไร ตายก็ตายมันจะมีอะไร อาตมาก็ ไม่ได้อันนี้อะไรมากมายตายก็ตาย เพราะชีวิตอยู่มาบัดนี้แล้ว อายุ63ย่าง64แล้วมันก็ จะตายก็สมควรตาย ความดีก็ได้ทำมาแล้วอะไรอะไรเราก็ได้ทำมา ลูกศิษย์ลูกหาพระเณรเคยสอนเป็นมหาปริญญา เป็นอะไรแล้วก็ทำมาแล้วอบรมเด็กนักเรียนอบรมอะไรศีลธรรมจริยธรรมก็ทำมาแล้ว ถ้าความดีของเราก็มีอยู่นะจะกลัวอะไร ตายก็ตายมันจะมีอะไร แต่ญาติโยมก็อาจจะเป็นห่วง ว่าอาตมานี่อาจจะได้รับผลกระทบในเรื่อง คนอยู่ใกล้ใกล้ตัวนี้ มีติดโควิดอย่างเงี้ย แต่เหล่านี้ก็ไม่แน่นอนเพราะว่าบางทีแหย่ไม่มีอีกก็มีหมอแหย่ไปว่ามีเรามาแหย่อีกมันไม่มีก็มี อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเชื้อโรคที่มันมานะครับ <coughs> แต่มาว่ามันเป็นได้มันก็ต้องหายได้ก็เหมือนหมอบอกว่าเป็นก็ต้องหาย ภายใน10วัน5วัน7วันมันก็ต้องหาย มันเป็นยิ่งเป็นหมู่มากก็มันก็กระจายเชื้อไป มันก็จะมีภูมิต้านของมันไป ต้านได้ก็อยู่ต้านไม่ได้ก็ตายอย่างเงี้ยแต่ว่าอามาว่าไม่ตายหรอกมัน เพราะหลายปีมานี้เราก็เห็นสายพันธุ์รุนแรงรุนแรงก็มาเยอะตายมันก็มีอ่ะอามาว่ามันต้องมีแน่นอนเพราะว่า ใจมันเสียด้วยแล้วก็ประกอบกับร่างกายนี้ก็มีภูมิที่ บกพร่องนะแล้วก็ใจเสียภูมิบกพร่องแล้วก็กลัวตาย แล้วเป็นอย่างนี้ก็เลยยิ่งจะป่วยมากนะ แต่มาสังเกตเจริญอานาปานสติ นะเราก็หายใจเข้าหายใจออก แล้วจะกลัวอะไร กลัวไปเพื่ออะไรเพราะกลัวเราก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เราไม่เป็นโรคโควิดก็เป็นโรคอย่างอื่นมันมีของมันอยู่แล้วอย่างอาตมาเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ เป็นโรคทางเดินอาหารกระเพาะมันเป็นของมันอยู่แล้ว ที่ก็เป็นหวัดเป็นทั้งปีอาตมา ก็เป็นอย่างนี้ทั้งปีเดี๋ยวก็เจ็บคอบ้างเดี๋ยวก็เนี่ยมา ก็ไม่ได้ เสียใจกับสิ่งที่มันมีสิ่งที่มันเป็นแต่ขณะเดียวกันเราก็ วิตกกังวลกับญาติโยมซึ่งอยู่ภายนอกนะ ตอนนี้คนบอกว่าวัดป่าปิดแล้วไม่ให้คนเข้ามานะที่จริงเราก็ยังไม่ปิดแล้วก็ยัง มีจุดให้โยมมาบริจาคได้อย่าง เดี๋ยววันนี้อามาสั่งเมื่อวานแล้วให้ทำความสะอาดโรงครัวโดย การใช้น้ำยาฆ่าเชื้ออะไรต่างๆแล้วก็ที่พระนี่เหมือนกันถ้าครบ คนที่สงสัยกักตัว5 วันนะเดี๋ยวก็คงจะขอทางหน่วยงานมาพ่นยาฆ่าเชื้อโรคให้หน่อยนะฮะ ก็เพื่อความสบายใจนะ แล้วก็จะเห็นพระที่ป่วยก็เริ่มมีการพัฒนาคือไอ แล้วก็จะมีเสมหะออก ก็แสดงว่าโรคนั้นมันก็เริ่มตกผลึกไปในทางที่ จะเบาตัว ถ้าเสมหะเหนียวเหนียวข้นๆมันก็จะเริ่มหายนะอาตมาก็เคยเห็นสังเกตเอ้าเวลาเราป่วยแต่ก่อนเป็นหวัด ถ้าเสมหะข้นมันก็จะหายนะ แต่ก็สังเกตดูตัวเองอยู่อาหารอะไรก็ยังฉันได้อยู่ แต่ว่าเอามาฉันได้ไม่มากเมื่อฉันได้ไม่มากมัน ไปเข้าคอร์สมันก็เลยมึนซึมนะ เดินแทบไม่ไหววันที่9นะ แต่มาก็ได้ฉันเกลือแร่ ก็รู้สึกดีขึ้นนะ ก็ฉันเกลือแร่ไป2 ซองก็ ปกตินะฮะ มาก็ดูแลอย่างนี้นั่นญาติโยมหลายก็ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องทุกข์ใจ ว่าจะมาติดโรคกับความดีที่เราก็ทำนะมาว่า พระเจ้าบอกว่าถ้าเราไม่มีเวรไม่มีภัยต่อกันโรคที่ไหนจะมาติดเรา ก็ถ้ามันมีเวรมีกรรมต่อกันมันก็ต้องติดนะ ก็เราต้องไม่เห็นเด็กเณรมันคุกคีกันอยู่ไม่ติด ไล่หมู่ที่ไม่ได้คุกคีกันอะไรมากทำไมติดใช่ไหมมันมีเวรมีกรรมต่อกัน อามาก็เหมือนกันก็มีเวรมีกรรมต่อลูกพระลูกเณรอย่างนี้แหละแล้วก็จึงได้มาอยู่ร่วมกันได้มา ประพฤติปฏิบัติร่วมกันได้มาสอนเรื่องธรรมเรื่องศีลร่วมกัน ก็ไม่ได้คิดอะไรเป็นก็ไปเป็นก็รักษาไปนะ ก็วางใจอย่างนี้เพราะหลักของพุทธศาสนาก็ว่าภิกษุทั้งหลายเธออย่า เศร้าอกเสียใจทุกข์ระทมเมื่อเกิดโรคภัยเกิดขึ้นกับตัวเองอย่างเงี้ย อย่าง อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ป่วยหนักเจียนตายเลย ก็ สั่งให้แม่บ้านบอกไปบอกพระอานนท์ ไปบอกพระพุทธเจ้าให้มาหาหน่อยเพราะว่าตอนนี้ป่วยหนัก ใกล้จะตายแล้วเนี่ย พระเจ้าได้ทราบข่าวก็ไปเลย ก็บอกอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านได้ทำความดีมามากมาย เชตวันนี้ก็เป็นผืนดินของท่าน หมู่สงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติดีก็ได้อาศัยที่ของท่าน ท่านเป็นผู้มีบุญมาก การตายของท่านไม่เสียเปล่า อนาถบิณฑิกะเมื่อได้ฟังคำของพระเจ้านี่กำลังใจก็เกิดขึ้นตอนแรกนี่เสียขวัญมากเลยเพราะว่า โอ้ยจะต้องตายละจะต้องตายละเงี้ย พระเจ้าบอก ไม่ต้องไปวิตกกังวลเรื่องนั้นเพราะทุกคนก็เป็นอย่างนี้ แม้แต่เราเองก็จะเป็นอย่างนี้ท่านเองก็จะเป็นอย่างนี้คนอื่นก็จะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย เมื่อเข้าใจอย่างนี้ก็ปลอบใจคนที่ตกอยู่ในห่วงของความวิตกกังวลเรื่อง มรณะภัยที่กำลังจะถึงตัวอย่างเงี้ย อาตมาก็ว่าเราต้องอยู่ได้นะต้องเป็นไปได้ ถ้าอยู่ไม่ได้มันก็ตายก็มีธรรมนี้นะ นั้นก็ถือโอกาสบอกญาติโยมทั้งหลายที่ มีน้ำใจเมื่อวานก็มีโยมเอาขิงเอากระชายมาถวายอยู่หนึ่งท่านนะ คือพ่อค้าผักสดเพิ่นก็มาถวาย ก็ให้เอาไปปั่นถวายพระเณรนะแล้วก็ร้าน ปิชาเพิ่นก็เอากระชายมาถวาย <coughs> ก็ฉันอยู่ฉันมากเกินก็ไม่ดีลมมากนะก็มาสังเกตดูฟ้าทลายโจรอาตมา ฉันก็รู้สึกมึนหัวที่มันมึนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะฟ้าทลายโจรนะ ว่ามามีความรู้สึกเจ็บคอมาก็ฉันฟ้าทลายโจรเนี่ย ก็นี่พอเริ่มไปเอ๊ะมันมึนหัวมันอาจจะลดความดันอาตมาลดน้ำตาลอาตมาอะไรเงี้ยมาก็หยุดมาได้สองวันละ ท่านโยมก็ไปคิดว่าโอ้ฟ้าทลายโจรมันดีมันรักษาโรคแต่กินติดต่อกันหลายวันไม่ดีนะฮะ อันนี้อะไรก็ตามมันมีดีและก็ไม่ดีอยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะ เราทั้งหลายญาติโยมทุกท่านก็เราเผชิญชะตากรรมอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปเสียใจ ทุกข์ใจเพราะภัยนั้นมาเกิดขึ้นกับเราหรือกับญาติของเรากับพี่น้องของเรา หรือกับคนที่เรารักกับคนที่เราเป็นห่วงมันก็เป็นอย่างนี้ เราต้องผ่านไปได้และต้องไปด้วยกันนะ อย่างพระเณรที่อยู่ที่วัดเนี่ยบางรูปก็ฉีดมาแล้ว3 เข็ม เขาก็ยังติดนะ ก็ไม่เป็นไรติดก็ดูแลไปนะ ส่วนมากก็ฉีดวัคซีนหมดอะในวัดเนี่ย ทั้งเด็กวัดก็ฉีดกัน นั่นก็ ก็ภูมิร่างกายต้านทานมันไม่ดีมันก็เป็น แต่เมื่อ มันหายแล้วมันดีแล้วมันก็กลับสภาพเดิมนะฮะ นั่นก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายอย่าได้วิตกกังวลจนถึงขนาดว่า โอ้ย วัดวาก็ไปทำบุญไม่ได้แล้วก็จะผ่านกลัววัด <laughs> กลัววัดแล้วก็เลยไม่ได้ทำความดีนะ ญาติโยมทั้งหลายอย่าไปกลัวอะไรมันอะไรจะเกิดก็เกิดแต่เราก็เฝ้าระวัง อย่าไปคุกคีใกล้อย่าไป เอามามองเห็นกลายเป็นเหมือนคนเราเกลียดกันเหมือนคนเรากลัวกัน พอเห็นคนนี้ก็โอ้กลัวเหมือนโยมกลัวอาตมานะ โยมเอาของมาถวายก็อยู่ไกลไกลนั่นก่อนจะถวายก็ฉีดแอลกอฮอล์ก่อน <laughs> อาตมาก็เห็นโอ้อาตมานี่เป็นตัวประหลาดนะเป็นตัวที่น่ากลัวนะ อาตมาก็ไม่เป็นไรหรอกมันความกลัวมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีใครหรอก <coughs> แต่ถ้าเราเข้าใจหลักธรรมะเราก็ต้องอยู่กับมันได้นะและก็เป็นไปด้วยกันนี่แหละ ทำไมหมอทั้งไม่ว่ารพ.สต.ทั้งที่โรงพยาบาลต่างๆเยอะแยะหมดเลยเขาก็อยู่กับเชื้อตัวนี้ เขาก็ยังอยู่ได้ เราล่ะก็ต้องอยู่กับมันได้นะลูกหลานเราเป็นเราก็ต้องอยู่กับโรคที่มีลูกหลานเรานี่แหละนะ อามาว่าอย่ามองว่าที่เราได้รับผลกระทบเป็นโชคร้ายแต่มันมีโชคดี เพราะว่าเมื่อ <coughs> เกิดการติดเชื้อมันจะมีการต้านมีภูมิต้านทานขึ้นมา ก็เหมือนเราเป็นหวัดญาติโยมมันก็มีภูมิต้านทานของหวัดเมื่อมีภูมิต้านทานขึ้นมาหวัดก็จะดีร่างกายเนี่ยมันจะมี กระบวนการทำให้ โรคเนี่ยลดลง นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง <coughs> ดูแลเรื่องอาหาร อาหารนี่สำคัญอาตมาสังเกตดูอาหารพวกมันพวกทอด ความร้อนจะเยอะความร้อนจะมีในกายเยอะก็ทำให้ตัวรุมๆเหมือนมีไข้ ฉะนั้นงดอาหารพวกนี้แล้วก็อาหารหวาน ก็ต้องลดด้วย แต่ว่าเวลาลดมากๆน้ำตาลก็จะเสียเองเหมือนกันเพราะบางครั้งก็ อาตมาก็เดี๋ยวนี้ก็มาฉันเกลือแร่บางกลูโคสบ้างเพราะอาตมามีการสวนล้างลำไส้วันละ2 ครั้งนะฮะ <coughs> ก็ถ้าไม่สวนล้างลำไส้อย่างนี้ก็คงจะป่วยนะ คงจะป่วย แต่ว่าก็พออยู่ได้ในธาตุขันธ์ที่ยังมีอยู่และเดินไปได้นะฮะ นั่นก็จึงถือโอกาสบอกญาติโยมทั้งหลาย ทางบ้านใกล้บ้านเคียงก็อย่าไปวิตกกังวลอะไรกับโลกทั้งหลายมาก เราก็ดูแลกันไปตามเหตุตามปัจจัยนี่แหละนะและเราก็ต้องอยู่กับเขาได้ ก็ขอโมทนากับท่านที่โพสต์เข้ามาขอโมทนากับญาติโยมทั้งหลาย ที่มีความปรารถนาดีทั้งต่ออาตมาต่อวัดวาอาราม ได้ช่วยกันสร้างสรรค์ แล้วก็สิ่งที่ จะทำนี่ก็คือเตาเผาไร้มลพิษนะ ก็ว่าจะมาสิ้นเดือนเมษายนนี้ ก็เลยจะจัดกิจกรรมที่ว่านั่นแหละแต่ว่า โยมที่เตรียมตัวมาแล้วท่านก็จะมาถวายอยู่นะในวันที่13เมษายน ประมาณสัก 8-9 โมงแล้วก็จะจัดศาลาโบสถ์ไว้นะอาตมาก็ลงไปรับได้อยู่นะ <coughs> ก็ฝากญาติโยมเพราะว่า เตาไร้มลพิษมันก็เผาโรคโควิดได้นะ ถ้าอามาป่วยเป็นโรคโควิดตายก็ได้เผานี่เลยเผาโควิด <laughs> ก็ไม่ต้องไป เอาศพห่อไปที่อื่นให้คนหวาดกลัวนะ อาตมาว่าเชื่อแน่ด้วยอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อำนาจของความดี อำนาจของทานอำนาจของศีลเราต้องอยู่กับโลกได้และก็เป็นไปในทางที่ดีนะ ก็ขอโมทนาขอเป็นกำลังใจแก่ท่านทั้งหลายที่ประสบความ ประสบโรคภัยหรือประสบความเสียใจ เสียอกเสียใจกับกิจกรรมเสียอกเสียใจกับการงานเสียอกเสียใจบางคนขนาดถึงออกการงานก็มีนะมาเห็น เพราะไปถูกกักตัว ถ้าไปกักตัวปุ๊บเนี่ยโอ้ยลำบากเลยนะ ยังเก่งก็ได้มาม่ากับข้าวสารนะกับไข่ ก็กินแต่ไข่กับมาม่านะ อันนี้ก็น่าสงสารนะ แต่อย่างไรก็ตามเราต้องอยู่ได้แล้วก็ผ่านไปได้นะก็ขอเป็นกำลังใจกับญาติโยมเช่นกัน อาตมาก็คิดว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีนะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้น สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปมันเกิดขึ้นได้มันต้องดับ จะทุกข์ระทมใจขนาดไหนมันก็ต้องดับ จะสุขใจเลิศเลอขนาดไหนมันก็ต้องดับนะ ก็ขอโมทนาขอเจริญพร